สวัสดีครับ ผมอิทธิพลบารมีเกรียงไกรนะครับ วันนี้ผมจะพามารู้จักกับศูนย์อบรมงานกระจกอลูมิเนียม วีกลาส Technical Center นะครับ ซึ่งตั้งอยู่เพชรเกษม แปดสิบเอ็ด หนองแขมนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนนะครับว่าพื้นที่การเรียนการสอนเป็นอย่างไรบ้าง และในงานเนี่ยนะครับมีชิ้นงานของใครติดตั้งอยู่ที่นี่บ้างนะครับเชิญเลยครับ ครับด้านหน้าก็จะยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าเพิ่งผ่านหน้าฝนตรงนี้มานะครับ ก็เราใช้ไม้มาลองสำหรับเดินเข้านะครับ ด้านหน้านี้จะมีงานศิลปะอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นงานศิลปะเขาเรียกว่าจะเรียกว่า abstract หรืออะไรก็ได้นะครับ ก็คือเป็นงานศิลปะที่เป็นสัจจวัสดุนะครับ ให้เห็นว่าถ้าชิ้นงานจริงๆของเหล็กของปูนของงานข้างในมันเป็นสัดส่วนยังไงบ้างนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราไว้โชว์อยู่ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหน้าอาคารฝั่งนี้นะครับ ด้านหน้าอาคารฝั่งนี้ ก็จะติดงานของ บี เอ็ม ไอ นะครับของคุณออฟคุณปานะครับ ซึ่งยังไม่ได้ติดตั้งยังอยู่ตรงนี้นะครับยังอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไม่นานนี้ก็จะติดตั้งแล้วนะครับ ซึ่งผมพยายามรอให้มันเข้าสนิมนะครับ มันจะได้เป็นงานสัจจวัสดุอีกชิ้นหนึ่งครับส่วนบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับ กระจกที่เป็นกระจก reflective หรือกระจกโซลาร์แท็กนะครับ อยู่ด้านนี้จะเป็นกระจกจากบริษัท พี เอ็ม เค นะครับ พี เอ็ม เค นะครับได้มอบกระจกมาติดตั้งตรงนี้ไว้ให้นะครับ ส่วนกระจกที่เป็นกระจกแพรวหรือกระจกพราวนะครับ ซึ่งดูเหมือนกระจกแตกตรงนี้นะครับ ซึ่งเราต้องการให้มันเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นงานของบริษัทสยาม วี เอ็ม ซี นะครับ สยาม วี เอ็ม ซี นะครับ มอบมาให้ติดตั้งประตูชุดหน้านี้นะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นประตูออโต้นะครับ มาถึงก็ push ตรงนี้นะครับ ตัวออโต้ เมื่อประตูเปิดนะครับ ตรงนี้นะครับ เข้ามาด้านในเลยครับ ครับ ก็จะเป็นงาน auto door ของบริษัท Starboard นะครับ ซึ่ง เป็นบริษัทที่ทำผ้าม่านนะครับทำรางม่านอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งเคยมาอบรมกับเรานะครับ เป็นบริษัทที่นำเข้าชุด auto door นะครับ ซึ่งราคาก็ลองไปคุยกันดูนะครับ บริเวณล็อบบี้ด้านหน้านี้นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ มีไฮไลท์อยู่อย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมให้สังเกตนิดนึงนะครับ ตรงนี้จะเป็นภาพผมกับภรรยานะครับ ซึ่งเป็น Woman in Black นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าขณะที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ ภรรยาก็จะเป็น back ให้ผมนะครับแต่พอไปด้านหลังนะครับ จะมีอีกภาพหนึ่งซึ่งเฉลยตรงนี้ได้นะครับลองเดินมาชมด้านนี้ครับ ชุดบานเลื่อนพร้อมช่องแสงชุดนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าย้อนแสงไหมนะครับกล้องลองไปมุมนู้นดูนะครับ อันนี้จะเป็นงานผสมนะครับ ระหว่างนะครับ ถ้าเป็นชุดนี้จะเป็นชุด เอ็กซ์ สิบ ของบริษัทไทยเมทัลนะครับบางส่วนที่มาไม่ครบก็จะผสมไปกับ อลูมิเนียมของอัลต้านะครับผสมอยู่ในส่วนเดียวกันนะครับซึ่งมีทั้งงานตลาดและงานกลุ่มงานพัฒนานิดหนึ่งนะครับ ถัดมานะครับเดินเลยเข้ามานิดนึงก็จะเป็นชุด บานเลื่อนยูโรโปรไฟล์นะครับของบริษัท ยู เอ ไอ นะครับ ยู เอ ไอ นะครับเป็นบานเลื่อนสามบานนะครับเลื่อนมาเก็บในห้องนี้เป็นห้องพระซึ่งผมก็ยังทำไม่เสร็จนะครับก่อนที่จะเข้าห้องนะครับมองมาดูตรงนี้นะครับก็จะมีชุดบานเฟียมนะครับชุดบานเฟียมชุดนี้ ครับบานเฟียมชุดนี้ เป็นบานเฟียมหกสามสามนะครับหกสามสามของบริษัทฟูจิเมทัลนะครับซึ่งออยู่ในโรงงานเดียวกับซิมเมอร์นะครับหรือ เอส เอ็ม เอส นะครับก็เป็นชุด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบานเฟียมหกสามสามนะครับหกสามสาม ครับ ครับซึ่งหลายท่านก็สามารถ มาชมผลงานของแต่ละบริษัทได้ที่นี่เหมือนกันนะครับส่วนด้านนอกอาคารฝั่งนี้นะครับด้านนอกห้องเรียนตรงนี้ก็จะเป็น ชุดบานเลื่อนยูโรโปรไฟล์ของบริษัทธาราทองนะครับซึ่งมีทั้ง บานเปิดนะครับหน้าต่างบานกระทุ้งแล้วก็ชุดบานเลื่อนนะครับชุดบานเลื่อนนะครับลองเข้ามาดูด้านในครับลองเข้ามาดูด้านในนะครับ ประตูชุดหน้านี้ก็จะเป็นชุดของ บริษัทธาราทองนะครับบริษัทธาราทองซึ่งติดด้วยชุดออโต้ของบริษัทสตาร์บอร์ดนะครับทำให้เวลาใช้งานก็คือกดปิดเปิดแบบนี้นะครับ ภายในนะครับก็จะเป็นห้องสำหรับการเรียนทฤษฎีนะครับเรียนทฤษฎีซึ่งเราก็จะมีอุปกรณ์ให้เรียนรู้นะครับแล้วก็จะมีชาร์ตนะครับหรือว่า เป็นเป็น chart board นะครับของแต่ละบริษัทติดอยู่นะครับซึ่งสามารถที่จะเรียนรู้ได้จากทุกๆบริษัทในนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็แล้วแต่นะครับอุปกรณ์ประกอบการเรียนการสอนของเราในภาคทฤษฎีนะครับเราก็จะมี ตัวอย่างให้ดูนะครับเยอะเหมือนกันนะครับก็คือ หลายๆคนที่มาเรียนก็จะบอกว่าของเราเนี่ยมีของเล่นเยอะมากนะครับก็อันนี้เป็นพื้นที่ในห้องเรียนนะครับซึ่งติดแอร์อยู่สองตัวนะครับก็ ภาคทฤษฎีนะครับเราก็จะเรียนในห้องนี้ประมาณเที่ยงถึงประมาณบ่ายโมงนะครับหลังจากเรียนทฤษฎีเข้าใจทั้งสามวันนะครับเราสอนสามวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ เรียนทฤษฎีได้ระดับหนึ่งภาคบ่ายแล้วก็ออกไปปฏิบัตินะครับซึ่งตรงนี้นะครับแนะนำนิดนึงนะครับก็จะเป็น อันนี้จะเป็นไวท์บอร์ดจากบริษัท พี เอ็ม เค เหมือนกันนะครับเป็นกระจกลามิเนตนะครับเป็นกระจกลามิเนตใส่ฟิล์มทึบแสงนะครับซึ่งเอามาทำเป็นกระดานไวท์บอร์ดตรงนี้นะครับเอาไว้สอนนะครับหันมาด้านนี้นิดนึงนะครับก็จะมี บานเลื่อนชุด X Esco นะครับ Esco ของบริษัท เอส วัน นะครับ Esco ของบริษัท เอส วัน นี้ก็มาติดตั้งไว้ตรงนี้นะครับ มองมาด้านนี้ก็จะเห็นอุปกรณ์นะครับเป็นซิลิโคนของบริษัท เอ็ม อาร์ จี เอ นะครับเป็นสีที่ใช้ทำงานอลูมิเนียมนะครับมีทุกเฉดสีของบริษัท อลู ทู เค นะครับซึ่งเจ้าของก็อยู่ชลบุรีนะครับบริษัท นภัสชลบุรีนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นของคุณนิมิตนะครับบริษัท เอ็ม อาร์ จี เอ นะครับซึ่งเป็นสินค้ามาโชว์อันนี้ก็จะมีโช้คของ Hydra นะครับโช้คของ พี ที Handle นะครับแล้วอุปกรณ์ต่างๆก็มีหลายแบรนด์มีของฮัตซ่ามีอะไรให้ คือจะมีความหลากหลายให้เรียนรู้กันเยอะเหมือนกันนะครับสังเกตจากอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นเป็นอะคริลิกของ Falcon D นะครับซึ่งอยู่ในเครือของ Winset นะครับของคุณลิมนะครับ อ่ะถัดมานะครับ ตรงด้านที่จะออกไปสู่ด้านที่เป็นเวิร์กช็อปนะครับหรือภาคปฏิบัติเนี่ยนะครับก็จะเป็นชุดบานเฟียมนะครับบานเฟียมแบ่งสามนะครับเป็นสาม สาม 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 ศูนย์นะครับของบริษัทอลูเมตนะครับอลูเมตนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็ใช้บานเดียวเพราะว่าเปิดมากๆมันก็จะเปลืองแอร์นะครับอันนี้ก็เอาไว้ใส่ข้างนอกนี้นะครับ ออกมาด้านนอกนะครับก็จะเป็นพื้นที่ในการเวิร์กช็อปนะครับพื้นที่ในการเวิร์กช็อปส่วนนี้นะครับเราจะมีโลโก้ของแต่ละแบรนด์นะครับติดไว้นะครับทั้งหมดเนี่ยสิบสองช่องหรือว่าเรากำลังหาพื้นที่ที่จะติดให้ให้ได้มากกว่านี้ด้วยนะครับก็หลายๆท่านก็เป็นผู้สนับสนุนนะครับก็คือการนำสินค้ามาติดตั้งไว้นะครับโชว์ให้กับ ผู้อบรมนะครับซึ่งส่วนมากแล้วผู้อบรมนะครับก็จะเป็นวิศวกรสถาปนิกนะครับหรือว่าผู้รับเหมาก่อสร้างต่างๆนะครับซึ่ง เมื่อได้เห็นสินค้าของท่านก็อยู่ที่เขาจะตัดสินใจว่าเขาจะใช้สินค้าชนิดไหนของใครนะครับส่วนมากพื้นที่การเรียนการสอนภาคปฏิบัติก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเราก็มีเครื่องมือแนะนำให้ใช้นะครับ มีอุปกรณ์ในการ เรียนการสอนเนี่ยค่อนข้างที่จะครบนะครับค่อนข้างที่จะครบด้านนี้ก็จะเป็นแท่นตัดนะครับซึ่งเราตั้งไว้ถึงห้าตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีทั้งของสันติจงเจริญและมีทั้งของไฮด้านะครับเครื่องปั๊มต่างๆก็มีทั้งของสันติของคุณช่วงนะครับ อของ Powerman นะครับของไฮด้านะครับอย่างเงี้ยมีเครื่องมือค่อนข้างที่จะครบนะครับในการทดสอบต่างๆครับพอเดินออกมาด้านนี้นะครับเดินออกมาด้านนี้เราก็จะเห็นว่า ก็จะมีบานเลื่อนชุดใหญ่ๆนะครับเป็นบานรางแขวนนะครับบานรางแขวนกล้องต้องมาอยู่ด้านนอกครับแสงไม่ไม่พอ ครับอันนี้ก็จะเป็นบานรางแขวนนะครับของบริษัท ยู เอ ไอ นะครับ ยู เอ ไอ ครับซึ่งเขาผลิตเสากุญแจเนี่ยเป็นเสากุญแจที่สามารถเกี่ยวกันได้นะครับเสากุญแจที่เกี่ยวกันได้เสาประตูสวิงที่เกี่ยวกันได้ขนาดสามนิ้วนะครับจะทำให้เป็นบานรางแขวนที่ กันแมลงกันอะไรได้ดีมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นงานโชว์ของบริษัท ยู เอ ไอ นะครับถัดมานะครับเราก็ยังมีชุดตลาดโชว์ให้ดูนะครับว่าในกรณีที่เป็นบาน เลื่อนรางแขวนนะครับแล้วจะใส่มุ้งนะครับเราจะทำยังไงได้นะครับชุดนี้จะติดชุดออโต้ของ สมาร์ทบอร์ดไว้ Starboard ไว้ด้วยนะครับ Starboard ไว้ด้วยแล้วก็จะมีชุดบานรางแขวนอีกชุดหนึ่งซึ่งใส่มุ้งนะครับก็จะทำให้ ชิ้นงานเนี่ยนะครับดู มีความแข็งแรงหนาแน่นมากขึ้นนะครับในส่วนของบานสวิงนะครับเราก็จะมีทดสอบให้ดีดกระจกกันก็คือปรับบานให้สูงให้ต่ำนะครับตรงนี้นะครับก็ เอาตัวอย่างที่ใกล้เคียงกับของจริงมากที่สุดนะครับส่วนด้านหลังนี้นะครับจะเป็นชุดของบริษัท เอส เอ็ม เอส นะครับเป็นซิมเมอร์นะครับก็เป็นชุดโปรไลน์นะครับก็ใช้ในงานบ้านทั่วไปที่ไม่ใช่อาคารสูงเท่าไหร่นะครับก็เห็นมีโปรโมทอยู่ลองติดต่อทางบริษัทดูนะครับแต่ละพื้นที่เขาก็มีสินค้าที่แนะนำนะครับพอย้อนหันหลังไปด้านโน้นนะครับด้านนี้ก็จะเป็นของบริษัท พรีเมียร์โกสตานะครับซึ่งเป็นชุด น่าจะเป็นชุด Extra นะครับชุดนี้นะครับชุดนี้จะเป็นชุด Extra นะครับเราก็มีพื้นที่ในการเวิร์กช็อปอยู่ประมาณนี้นะครับเรามีห้องน้ำมื้อกลางวันแล้วก็มีอาหารบริการนะครับมีอาหารบริการมีอาหารว่างนะครับมีน้ำดื่มนะครับลองดูนะครับเราใช้เวลาในการอบรมอยู่ที่สามวันนะครับอยู่ที่สามวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงประมาณหนึ่งทุ่มนะครับก็อยู่ด้วยกันนะครับแล้วหลังจากสามวันเรายังปรึกษาหารือและแวะมาถามไถ่กันได้เรื่อยๆนะครับจนกว่าผู้อบรมเนี่ยจะมีความมั่นใจและก็แข็งแรงต่อชิ้นงานนะครับอ่ะลองเดินมาดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ พอในโซนนะครับในโซนที่จะเป็นที่อยู่อาศัยของผมนะครับก็จะมีประตูหมุนนะครับประตูหมุนของบริษัทแพนอลูมิเนียมหรือไฮด้านะครับนี่เป็นประตูหมุนซึ่งใส่โช้คสามร้อยหกสิบองศาด้านล่างนะครับ นะครับเมื่อเปิดเข้ามานะครับลองตามมาดูครับ นะครับอันนี้เป็นโซนอยู่อยู่อยู่อาศัยนะครับแต่ว่าสามารถเข้ามาชมงานได้นะครับสามารถเข้ามาชมงานได้นะครับ ครับก็จะมีส่วนที่เป็นบานเฟียมนะครับเป็นบานเฟียมของบริษัท เอส วัน นะครับ เอส วัน อันนี้เรามีเวิร์กช็อปกันด้วยนะครับเรามีเวิร์กช็อปกันด้วยก็จะเป็นเฟียมหกสาม หกสามสามครับของ เอส วัน เหมือนกันนะครับซึ่งชุดนี้ใส่มุ้งสแตนเลสนะครับใส่มุ้งสแตนเลสนะครับเพื่อ ให้อากาศถ่ายเทได้แต่ว่า ยังคงความแข็งแรงนะครับถัดมานะครับฝั่งสระน้ำอันนี้ก็ยังไม่เสร็จดีนะครับก็จะเป็น ชุดบานเฟียมของบริษัท เอส วัน เหมือนกันนะครับเป็นหกสามสามนะครับหกสามสามนะครับก็สามารถแวะมาเยี่ยมชมได้นะครับว่าชุดบานเฟียมแต่ละอย่างแต่ละยี่ห้อเนี่ยมีวิธีการทำอย่างไรแล้วก็ใช้อุปกรณ์ของอย่างไรบ้างนะครับนี่ก็เป็นโซนอยู่อาศัยนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมเปิดให้เดินชมได้หมดนะครับถัดมาเดี๋ยวลองเชิงมาด้านนี้นิดหนึ่งนะครับ อันนี้ยังไม่เสร็จดีนะครับถ้าเสร็จดีจะสามารถเดินชมได้หมดเลยนะครับสามารถเดินชมได้หมดเลย นะครับ จะมาด้านนี้นะครับเป็นระเบียงซึ่งยังไม่เสร็จนะครับชุดนี้จะเป็น งานของบริษัทวินเซตนะครับงานของบริษัทวินเซตซึ่งเป็นบานเปิดหนึ่งบาน นะครับชุดนี้ผมก็ยังติดตั้งให้ไม่เสร็จนะครับติดตั้งให้ไม่เสร็จเพราะว่ามันจะต้องมีซอยนะครับมีซอยใช้เอ็นกลางมุ้งซอยผ่านนะครับให้เป็นลูกฟัก แปดช่องนะครับถัดมาก็จะเป็นบานสวิงนะครับลองเถิบมาทางนี้ครับบานสวิงชุดนี้จะเป็นของบริษัทอัลต้านะครับซึ่งเป็นบริษัทลูกของบริษัทเมืองทองอลูมิเนียมนะครับก็จะเป็นชุดอัลต้านะครับของอัลต้าก็จะมีหลายพื้นที่ที่ติดอยู่นะครับส่วนมากก็จะเป็นงานตลาดเป็นหลักนะครับส่วนจะเป็นงานพัฒนาตัวไหนก็เดี๋ยวค่อย เอามาใส่อีกทีหนึ่งนะครับเอามาใส่อีกทีหนึ่งนะครับ ลองชมกันนะครับว่าพื้นที่ของเราเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ที่สามารถชมสินค้าได้หลายๆบริษัทนะครับก็อยากให้แวะมาชมกันนะครับหลายๆคนก็ ที่มาอบรมก็จะเป็นผู้รับเหมาเป็น วิศวกรเป็นสถาปนิกนะครับซึ่งสามารถเอาไอเดียการติดตั้งของแต่ละอย่างเนี่ยไปประกอบในการทำงานของตัวเองนะครับขอบคุณครับวันนี้พาเยี่ยมชมครับ